Reuters Bloomberg คาดการณ์ราคา Bitcoin ฟื้นตัวเป็นขาขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี 2021 แม้ว่าปัจจุบัน Bitcoin ยังคงมีการเคลื่อนไหวอย่างเก้ๆกังๆแต่ดูเหมือนว่านักวิเคราะห์จะเริ่มมองเห็นเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นสำหรับอนาคตข้างหน้าของ Bitcoin แล้ว โดยเมื่อเร็วๆนี้นักวิเคราะห์ของ Bloomberg นายไมค์แมคโกลนได้เขียนบทวิเคราะห์ใน Bloomberg Galaxy Crypto Index BGCI ฉบับเดือนสิงหาคมว่า Bitcoin นั้นถูกกำหนดให้มีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ โดยรายงานระบุว่าปัจจัยพื้นฐานที่สนับสนุนการฟื้นตัวของ Bitcoin ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการเติบโตอย่างต่อเนื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา แนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนทำให้สินทรัพย์ดิจิทัลเบอร์หนึ่งของโลกเริ่มกลับสู่แนวโน้มขาขึ้นอีกครั้ง Bitcoin ยืนยันถึงการเป็นผู้นำของตลาดรายงานชี้ให้เห็นว่า Bitcoin ยังคงเป็นเหรียญ crypto อันดับหนึ่งของตลาดด้วยส่วนแบ่งอยู่ที่มากกว่า 45% และสิ่งนี้ทำให้ Bitcoin กลายเป็นเหรียญ crypto ที่อยู่ด้านบนสุดของห่วงโซ่อาหารเมื่อพูดถึงตลาดสกุลเงินดิจิทัล รายงานชี้ให้เห็นว่าสกุลเงินดิจิทัลเบอร์หนึ่งของโลกมีราคาเพิ่มขึ้นถึง 10% แสดงให้เห็นถึงการครอบงำตลาดซึ่งเกิดขึ้นหลังจากฟื้นตัวเป็นกลับกลายมาเป็นช่วงขาขึ้นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ อีเธอเรียมกำลังอยู่ในช่วงพักนอกจากนี้รายงานยังได้กล่าวถึงความเคลื่อนไหวของราคาอีเธอเรียมในปัจจุบันที่ควบคู่ไปกับ Bitcoin ด้วยว่าลักษณะการเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องของตลาด crypto จะทำให้ราคาของ อีเธอเรียมมีแนวโน้มเติบโตมากขึ้นอีเธอเรียมมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มก่อตั้งและยังคงครองส่วนแบ่งตลาดที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 2 เป็นรองเพียงแค่ Bitcoin เท่านั้นและกำลังแย่งส่วนแบ่งการตลาดมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากเหรียญยังคงมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยการอัปเกรดในเครือข่ายล่าสุดทำให้ ETH ดูมีแนวโน้มดีขึ้นมากกว่าที่ผ่านๆมารายงานชี้ให้เห็นว่าการยอมรับสำหรับทั้ง Bitcoin และอีเธอเรียมจะเพิ่มสูงขึ้นต่อไปในขณะที่การครอบงำของเงินดอลลาร์จะยังคงเป็นประเด็นสำคัญในตลาด กดอ่านข่าว Bloomberg คาดการณ์ราคา Bitcoin ฟื้นตัวเป็นขาขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี 2021 ต่อที่ Siamblockchain